ฮัลโหล สวัสดีครับผมนายจิรเมธอริยกุล มาทำคลิป present MV ตัวเอง และแน่นอนว่าต้องถ่ายใหม่ทั้งหมด แล้วก็ต้องตัดต่อใหม่ทั้งหมดหลังจากที่ไฟล์หายเกลี้ยงไปกับไวรัส นั้นเราก็จะมาเริ่มจากการ present เรื่องเพลงกันก่อนเลย โดยเพลงที่เลือกใช้ก็จะเป็นเพลง
เมื่อกี้พี่ตองบอกเด็กนาย
เดี๋ยวตัดออก โดยเพลงที่เลือกใช้ก็จะเป็นเพลง Is This Love แต่เป็น Piano version เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เวอร์ชันปกติเนี่ยมันมีคนทำ MV แล้วแต่อันนี้เนี่ยทาง YouTube ก็ถือว่าเป็นคนละเพลงกันดังนั้นเราก็ใช้เพลงได้เพราะยังไม่มีการทำ MV เกิดขึ้น โดยที่ในตอนนี้เราก็จะมา break down กัน ถ้าเกิดจะคาดหวังก็จะเปิด MV ให้ฟังก็จะไม่เปิดให้ไปดูใน YouTube แยกเอา เพลงตอนแรกกับตัวเพลงตอนจบพอตอนที่ตอนจบเนี่ยจะมีการยืดให้มันยาวขึ้นเพื่อให้มันจบอย่างสวยงาม อ่ะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ โดยที่จริงๆแล้วตัวเพลงเราจะมีการปรับระดับเสียงให้มันสูงขึ้น สาม ช่วงเสียง แล้วก็หดให้มันสั้นลง เพราะว่า เรากลัวทำไม่ทัน อืม โอเค เราเปิดฉากแรกเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีการเฟดอิน ค่อยๆให้มันมาอย่างช้าๆ แล้วถ้าเขียนเหตุได้เนี่ย วิดีโอตัวแรก หรือตั้งแต่ตัวแรกจนจบเลยเนี่ย ก็จะเป็นขาวดำแต่ว่า จะเป็นขาวดำแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเกิดว่าน้อยกว่านี้มันจะดูเหมือนภาพซีดแต่เยอะเกินไปมันจะ ดู จืดจาง แล้วก็ใช่วิธีที่แยกภาพออกมาจากเสียงจากการอัดเนี่ย จะไม่ได้ใช้วิธีที่ครูสอน แต่จะเป็นการเพิ่ม layer มาอีกตัวนึงแล้วปิดเสียงของ layer ทั้ง layer แทน อืม ต่อ ภาพตัดส่วนใหญ่จะเน้นลงตรง downbeat เพื่อไม่รู้สึกว่ามันมั่วจนเกินไป แล้วก็จะมีการใช้ stabilize แบบบางๆ เพื่อไม่ให้มันดูหนักจนเกินไป โดยทุกส่วนใหญ่จะใช้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า เพราะว่าคนถ่ายมือไม่นิ่ง
แล้วทักตอนแบบกล้องกำลังเอียงร่วง โอ้ยคัน
ลักษณะนี้มีลักษณะพิเศษที่ใช้อยู่ก็คือเราจะเอาวิดีโอเนี่ยแบบปกติมายืดให้มันช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัดเข้าไปสู่ช่วงต่อไปเร็วขึ้นแทนอย่างเช่นตรงนี้ ยกคีย์บอร์ดออกไป ถ้าเกิดเราให้มันยืดแบบปกติยืดอืดเลยจะนานเกินหน้าเบื่อเราตัดให้มันเข้าเร็วขึ้นแทนแล้วยืดวิดีโอให้มันช้าลง อันนี้ ไม่ได้จงใจบีบหมึกแล้วมันรั่ว มีอะไรต้อง present ให้หมดตอนนี้ เพื่ออยากรู้ปากกาที่เราใช้เป็นปากกาหมึกซึม เห็นหมึกในหลอดนี่ไหม
รู้ไหมกล้องโฟกัสหน้าพี่อมอยู่
ให้มันโฟกัสปากกา
น้ำหนึ่งดี โอเคโฟกัสปากกาแล้ว
จะเห็นว่าหมึกไอเนี้ยเหลือน้อยมากเพราะอะไรเพราะมันหกไปอยู่ในนู้นหมดแล้ว หัวเนี่ยเป็นหัวแบบเขียนประมาณแล้วสวยมากแต่เขียนที่หมึกรั่วเป็นสายน้ำ ตรงนี้จำเป็นจะต้องใช้ stabilizer หนักมากแทบจะหนึ่งร้อยเพราะต้องการให้มันนิ่งที่สุด ปกติฉันไม่เขียนโน้ตแบบนี้ ปกติเขียนโน้ตในคอมแต่อยากเอามาทำ MV ก็ต้องใช้แบบนี้ อันนี้ ไม่ตรงใจแต่วิดีโอมันโดนตัดมาสั้นเราก็ต้องเอามา double มันให้มันยาวขึ้น
ถ่ายกระทั่งหมากเลยค่ะ
ตอนนั้นโซโล่เพลง Blue Monk อยู่แต่ว่าอืมแล้วก็อยากได้ให้มันมีเปียโนในเพลงมันก็เลยเอามาใส่ ซึ่งอย่าถามว่าทำไมไม่จัดแสง หลอดไฟยังไม่ค่อยจะสว่างเลย
นึกว่าจะโทษคนถ่ายมือไม่นิ่ง
ไม่ อันนี้หมา เทคนิคเดิม ตรงนี้เทคนิคเหมือนเดิมเลยก็คือเอา footage มายืด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปกติจะเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ตัดให้มันเข้าช่วงต่อไปของมันเร็วขึ้นแทน แน่นอนต้องลงตรง downbeat พอดีเป๊ะ ตอนนี้ก็กำลังเล่นกีตาร์อยู่ไม่มีอะไรจะพูด ตรงนี้จะไม่ได้ให้มันยืดเพราะว่าระยะที่ขยับจากมือจากตรงนี้ไปถึงหนังสือมันช้าอยู่แล้ว โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมเอาภาพมายืดแล้วก็ แปะคัดชนให้มันเร็ว ส่วนอันนี้ ถ่ายมาทำไมเนี่ย และนั่นก็คือ MV ที่ได้ถ่ายมากับกระบวนการตัดต่อทั้งหมดอ้อลืมบอกไปเลยเนื้อเรื่องเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้มีการเขียน storyboard ที่เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ามีเวลาทำจริงแค่ประมาณสองชั่วโมงเนื้อเรื่องทั้งหมดจะเกี่ยวกับนักดนตรีคนหนึ่งที่เข้ามาในบ้านและแต่งเพลงอย่างโดดเดี่ยว
น่าสงสารเหลือเกิน
<laughs> มันก็ยังดีกว่าทำอะไรไม่ได้เลยเออ <laughs> ไอตอนท้ายนี่อัดมาทำไมเนี่ย โอเคเราจะจบอย่างสวยๆ และจบแบบเหมือนที่ทำในคลิปของตั้งหลายคลิป คัด